คุณรู้หรือไม่ว่าคุณอาจกำลังลดอายุขัยของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวด้วยการละเลยสิ่งที่คุณใช้ทุกวัน มันไม่ใช่ฟันมือหรือแม้แต่ผิวหนังของคุณ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่คนส่วนใหญ่มักลืมเมื่อพูดถึงสุขอนามัย การศึกษาพบว่ามีถึง 87% ของคนที่ไม่ทำความสะอาดมันอย่างถูกต้อง และการมองข้ามนี้อาจส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อสุขภาพโดยรวม และอายุขัยของคุณดร.เอมมา แฮร์ริส ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีได้ เผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับบริเวณที่ถูกลืมเหล่านี้ในการสนทนาล่าสุดที่เปลี่ยนมุมมองของฉันต่อสุขอนามัยประจำวันไปอย่างสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่แค่การแปรงฟันหรืออาบน้ำ ส่วนที่ถูกละเลยในกิจวัตรของคุณอาจเป็นกุญแจสู่การมีชีวิตที่ยืนยาว และมีสุขภาพดีขึ้นอย่าพลาดข้อมูลสำคัญนี้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใด ฮ่าฮ่า 1. ลิ้น ส่วนที่ถูกละเลยที่สุดในปากของคุณ ลิ้นมักเป็นส่วนที่ถูกละเลยที่สุดในปากเมื่อพูดถึงสุขอนามัย ช่องปากแม้ว่ามันจะมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของคุณหลายคนมุ่งเน้นไปที่การแปรงฟันแต่ละเลยการทำความสะอาดลิ้นตามที่ดร.แฮร์ริสกล่าวลิ้นเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียกว่า 700 ชนิด ซึ่งบางชนิดอาจเป็นอันตรายและนำไปสู่ปัญหาเช่นกลิ่นปากฟันผุและแม้แต่การติดเชื้อทั่วร่างกายตลอดทั้งวันลิ้นจะสะสมแบคทีเรียเศษอาหารและสิ่งสกปรกก่อตัวเป็นชั้นบางๆหากไม่ทำความสะอาดชั้นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดกลิ่นปากแต่ยังสามารถแพร่กระจายแบคทีเรียที่เป็นอันตรายเข้าสู่กระแสเลือดซึ่งอาจส่งผลเสียต่อหัวใจและสุขภาพโดยรวมของคุณ เพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญของการทำความสะอาดลิ้นลองนึกภาพแผ่นกรองอากาศที่อุดตันในบ้านของคุณหากมันสกปรกมันจะส่งผลต่อคุณภาพอากาศทั่วทั้งบริเวณข่าวดีคือการทำความสะอาดลิ้นนั้นง่ายและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ในแต่ละวันคุณสามารถใช้ที่ขูดลิ้นหรือแปรงสีฟันก็ได้เพียงยืนหน้ากระจกแยกลิ้นออกมาแล้วค่อยๆขูดจากด้านหลังมาด้านหน้า 2-3 ครั้งควรรู้สึกเหมือนการเช็ดโต๊ะทั่วถึงแต่ไม่รุนแรงแนะนำให้ทำในตอนเช้าและก่อนนอนแต่ให้เบามือในตอนเย็น การเพิ่มนิสัยง่ายๆนี้เข้ากับกิจวัตรของคุณสามารถให้ประโยชน์มากมายมันสามารถเพิ่มการรับรู้รสชาติเพิ่มพลังงานและปรับปรุงสุขภาพช่องปากลองดูประสบการณ์ของลินดาเพื่อนของฉันที่เริ่มทำความสะอาดลิ้นเป็นประจำเมื่อ 3 เดือนก่อนไม่เพียงแต่ทันตแพทย์ของเธอสังเกตเห็นการปรับปรุงในสุขภาพช่องปากแต่ลินดายังพบว่าอาหารรสชาติอาหารดีขึ้นและเธอรู้สึกมีพลังมากขึ้นตลอดวันทีโอดอร์เพื่อนอีกคนหนึ่งเคยมีปัญหากลิ่นปากเรื้อรังแต่หลังจากเพิ่มการปฏิบัตินี้เข้ากับกิจวัตรประจำวันเขาพบการบรรเทาและการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดในลมหายใจของเขา 2. เท้า หลักฐานของสุขภาพของคุณ มาสนใจที่เท้าของคุณกันบ้าง ซึ่งเป็นหลักฐานของร่างกายทุกวันเท้าต้องรับน้ำหนักของร่างกายทั้งหมด แต่หลายคนเชื่อว่าการล้างเท้าแบบเร็วๆในห้องน้ำก็เพียงพอที่จะรักษาสุขภาพของมัน ดร.แฮร์ริส ซึ่งทำงานกับผู้สูงอายุมานานตลอดอาชีพของเธอมักเปรียบเท้ากับรากฐานของบ้าน หากรากฐานอ่อนแอหรือเสียหายทุกสิ่งที่สร้างอยู่ด้านบนก็เริ่มมีปัญหาสิ่งนี้ยิ่งเป็นจริงงอเมื่อเราอายุมากขึ้น และร่างกายของเราเริ่มเปราะบางต่อปัญหาเช่นการไหลเวียนไม่ดีและปัญหาการเคลื่อนไหวเท้าประกอบด้วยกระดูก 26 ชิ้น ข้อต่อ 33 ข้อ และกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและเอ็นกว่า 100 ชิ้นด้วยชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวมากมายการดูแลเท้าอย่างถูกต้อง จึงจำเป็นต่อการรักษาสมดุล และการเคลื่อนไหวการไหลเวียนไม่ดีในเท้าสามารถนำไปสู่การบวม นิ้วเท้าเย็นและการเปลี่ยนสีของผิว ซึ่งทั้งหมดนี้อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานการดูแลเท้ามีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากการละเลยสุขอนามัยที่เหมาะสมอาจนำไปสู่การติดเชื้อ ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาอาจรุนแรงขึ้นข่าวดีคือการรักษาเท้า ให้มีสุขภาพดีไม่ต้องใช้เวลามากกิจวัตรการดูแลเท้าที่เหมาะสมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีต่อวันแต่สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากเริ่มต้นด้วยการล้างเท้าด้วยน้ำอุ่นและผ้าขนหนูนุ่มโดยให้ความสนใจเป็นพิเศษกับบริเวณระหว่างนิ้วเท้าที่มักสะสมสิ่งสกปรก และความชื้นหลังจากเช็ดเท้าให้แห้งสนิททาครีมบำรุงเล็กน้อยที่ด้านบนและฝ่าเท้าแต่หลีกเลี่ยงการทาครีมระหว่างนิ้วเท้าเนื่องจากความชื้นมากเกินไปในบริเวณนั้นอาจจะนำไปสู่การติดเชื้อรายกตัวอย่างโทมัสเพื่อนบ้านวัย 73 ปีของฉันที่เคยละเลยเท้าของเขาจนกระทั่งสังเกตเห็นการเปลี่ยนสีระหว่างนิ้วเท้าหลังจากไปพบแพทย์เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นเชื้อราเมื่อเขาเริ่มล้างเท้าอย่างถูกต้องทุกวันการติดเชื้อก็หายไปและสมดุลของเขาดีขึ้นอย่างมากทำให้การเดินสะดวกสบายขึ้นสำหรับเขา 3. รักแร้ระบบล้างพิษที่เราลืม เราทุกคนเข้าใจดีว่ารักแร้เป็นบริเวณที่ต้องทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อาจจะรบกวนทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยตระหนักมาก่อนคือรักแร้ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่เป็นจุดที่เราต้องระวังเรื่องกลิ่นเท่านั้นมันยังมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในระบบล้างพิษของร่างกายซึ่งเป็นนกลไกที่ซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่เราคิดใต้ผิวหนังบริเวณรักแร้มีต่อมน้ำเหลืองจำนวนมาก ซึ่งทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการกรองสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายรวมถึงช่วยกำจัดของเสียและต่อสู้กับเชื้อโรคหรือการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นได้ต่อมน้ำเหลืองเหล่านี้เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์เงียบที่คอยดูแลสุขภาพของเราอยู่ตลอดเวลา หากเราไม่ใส่ใจดูแลความสะอาดของรักแร้อย่างถูกวิธีสิ่งสกปรกต่างๆเช่นแบคทีเรียที่เติบโตจากความชื้นเหงื่อที่สะสม จากการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้แต่คราบจากผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เช่นสารระงับกลิ่นกายหรือยาดับกลิ่นอาจก่อตัวขึ้นและรบกวนการทำงานของต่อมน้ำเหลืองได้ ผลที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่กลิ่นที่ไม่น่าพึงพอใจเท่านั้นแต่ยังรวมถึงปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่านั้น เช่นการระคายเคืองผิวหนังการอักเสบการติดเชื้อหรือแม้แต่การไหลเวียนของน้ำเหลืองที่ช้าลงซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเมื่อถึงจุดนั้นร่างกายของเราอาจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อรักษาสมดุลและนั่นอาจนำไปสู่ความรู้สึกอ่อนเพลียหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆในระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเราอายุมากขึ้นผิวหนังของเราจะค่อยๆบางลง และสูญเสียความยืดหยุ่น ตามธรรมชาติทำให้มันกลายเป็นบริเวณที่บอบบาง และไวต่อการระคายเคืองมากขึ้น การใช้สารระงับกลิ่นกาย หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารเคมีโดยไม่ทำความสะอาดรักแร้อย่างทั่วถึง หรือการทิ้งคราบสบู่ไว้บนผิว โดยไม่ได้ล้างออกให้สะอาดอาจนำไปสู่ปัญหาที่น่ารำคาญเช่นผื่นแดงรูขุมขนอุดตัน หรือแม้แต่การระคายเคืองที่เรื้อรังดร.เฮเลน คาร์เตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพระบบน้ำเหลืองที่มีชื่อเสียง ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าระบบน้ำเหลืองของร่างกายนั้นต้องพึ่งพาความสะอาดของรักแร้อย่างมาก เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เธอย้ำว่ารักแร้ที่สะอาดไม่เพียงช่วยในการล้างพิษเท่านั้นแต่ยังสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่ช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรงและต่อสู้กับโรคภัยได้ดีขึ้น แล้วเราควรทำความสะอาดรักแร้อย่างไรให้ถูกต้องและได้ผลดีที่สุด คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญคือให้เริ่มจากการเลือกใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆ หรือฟองน้ำที่สะอาด ในขณะอาบน้ำค่อยๆขัดถูบริเวณรักแร้ด้วยการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมอย่างเบามือวิธีนี้จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้ผิวระคายเคืองลองนึกภาพว่าคุณกำลังขัดเงาแก้วคริสตัลที่บอบบาง ต้องใช้ความระมัดระวังและความใส่ใจในทุกการเคลื่อนไหว เพื่อให้เข้าถึงทุกซอกทุกๆมุมของรักแร้ได้ดีขึ้น คุณอาจใช้มืออีกข้าง ช่วยประคองหรือยกแขนขึ้นเล็กน้อยหลังจากขัดเสร็จแล้วสิ่งสำคัญคือต้องล้างน้ำให้สะอาดหมดจดเพื่อกำจัดคราบสบู่หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่อาจหลงเหลืออยู่เพราะคราบเหล่านี้ หากทิ้งไว้อาจทำให้ผิวแห้งตึงเกิดการระคายเคือง หรือกลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งขัดแย้งกับเป้าหมายของการทำความสะอาดตั้งแต่แรก ลองดูตัวอย่างจากชีวิตจริงของโอลิเวียหญิงวัย 65 ปีที่เกษียณ จากอาชีพครูเธอเคยประสบปัญหาผื่นใต้วงแขนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ซึ่งสร้างความรำคาญและทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองแต่หลังจากที่เธอตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้สบู่สูตรอ่อนโยนที่เหมาะกับผิวบอบบาง และเริ่มใส่ใจกับการทำความสะอาดรักแร้อย่างถูกวิธี โดยใช้เทคนิคการขัดเบาๆ และล้างน้ำให้สะอาดทุกครั้งโอลิเวียสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งผิวใต้วงแขนของเธอกลายเป็นเรียบเนียนขึ้นผื่นและการระคายเคืองที่เคยเป็นปัญหาค่อยๆหายไปอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังรู้สึกว่าร่างกายของเธอสดชื่นและมีพลังมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่ระบบน้ำเหลืองของเธอสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นิสัยง่ายๆอย่างการทำความสะอาดรักแร้ให้ถูกวิธีนี้ไม่ได้ส่งผลดีแค่ต่อสุขภาพผิวภายนอกเท่านั้น แต่ยังมีส่วนช่วยให้ระบบล้างพิษและภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมในระยะยาว ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณอาบน้ำอย่ามองข้ามบริเวณเล็กๆอย่างรักแร้ เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกสุขภาพที่ดีขึ้นให้กับคุณได้อย่างคาดไม่ถึง 4. โพรงจมูก เครื่องฟอกอากาศของร่างกายคุณ การหายใจเป็นกระบวนการอัตโนมัติที่เรามักมองข้าม แต่คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าคุณหายใจได้ดีแค่ไหน จมูกมีบทบาทสำคัญมากกว่าแค่การให้อากาศเข้าสู่ร่างกายมันเป็นเครื่องฟอกอากาศตามธรรมชาติของร่างกายยอคุณกรองฝุ่นสารก่อภูมิแพ้แบคทีเรียและอนุภาคที่เป็นอันตรายอื่นๆออกจากอากาศที่คุณหายใจก่อนที่มันจะถึงปอดโพรงจมูกของคุณมีขนเล็กๆที่เรียกว่าซิลิอาและชั้นเมือกที่ดักจับสิ่งสกปรกและช่วยยอปกป้องระบบทางเดินหายใจของคุณอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปโพรงจมูกของคุณอาจอุดตันด้วยเมือกฝุ่นสารก่อภูมิแพ้และอนุภาคอื่น หากการสะสมนี้อาจนำไปสู่การคัดจมูกความดันในโพรงจมูก และในบางกรณีการนอนหลับยากหรือแม้แต่การติดเชื้อในโพรงจมูกเรื้อรังหลายคนไม่ตระหนักว่าโพรงจมูกของพวกเขาสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความสะดวกสบายโดยรวมได้มากแค่ไหนหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ตรวจสอบสุขอนามัยจมูกที่ไม่ดีอาจทำให้หายใจได้ยากไม่เพียงแต่รบกวนความสามารถในการนอนหลับของคุณแต่ยังรวมถึงความสามารถ ในการเพลิดเพลินกับกิจกรรมทางกายอย่างเต็มที่โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังทุกข์ทรมานจากภูมิแพ้หรือปัญหาโพรงจมูกการดูแลโพรงจมูกเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณสามารถกรองสารที่เป็นอันตรายเหล่านี้ออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมันง่ายกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดหากคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น 1 ด้านล่างเพื่อแจ้งให้ฉันทราบว่าคุณยังอยู่กับฉันเจมส์ชายวัย 69 ปีที่เกษียณ จากงานก่อสร้างไม่เคยใส่ใจกับสุขอนามัยจมูกของเขาจนกระทั่งอาการภูมิแพ้ของเขารุนแรงขึ้นจนเริ่มส่งผลต่อการนอนหลับเขาพบว่าตัวเองนอนกระสับกระส่ายในตอนกลางคืนไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้เพราะการคัดจมูกอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขาเริ่มต้นกิจวัตรการดูแล มูกอย่างง่ายๆรวมถึงการใช้สเปรย์เกลือและล้างจมูกด้วยน้ำอุ่นเขารู้สึกถึงการปรับปรุงอย่างมากการหายใจของเขาง่ายขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นคุณภาพการนอนหลับของเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเขายังสังเกตว่าระดับพลังงานโดยรวมของเขาสูงขึ้นเมื่อการนอนหลับพักผ่อนมีความสม่ำเสมอมากขึ้นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการดูแลโพรงจมูกคือการล้างจมูกด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำเกลือทุกเช้าวิธีนี้ช่วยกำจัดฝุ่นสารก่อภูมิแพ้และเมือกที่อาจสะสมในชั่วข้ามคืนบางคนพบว่าการบรรเทาอาการคัดจมูกเรื้อรังได้มากขึ้นโดยใช้นีทีเพราะอุปกรณ์ที น่าออกแบบมาเพื่อล้างโพรงจมูกด้วยน้ำก้ำกระบวนการนี้ช่วยกำจัดเมือกสารก่อภูมิแพ้และสิ่งสกปรกอื่นๆที่อาจทำให้รู้สึกไม่สบายเป็นวิธีที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพในการทำให้ทางเดินหายใจของคุณสะอาดและการหายใจของคุณไม่ติดขัดนอกจากนี้ไอน้ำจากฝักบัวน้ำอุ่นหรือชามน้ำร้อนสามารถช่วยคลายเมือกและเปิดทางเดินหายใจของคุณได้ไอน้ำอุ่นช่วยสลายกำจูนและทำให้หายใจได้ง่ายขึ้นเพียงนั่งโดยให้ศีรษะอยู่เหนือชามน้ำร้อนสัก 2-3 นาทีหรือสูดไอน้ำจากฝักบัวน้ำร้อนสามารถให้การบรรเทาทันทีสำหรับการคัดจมูกโดยเฉพาะถ้าคุณกำลัง เผชิญกับหวัดหรือภูมิแพ้ตามฤดูกาลอีกตัวอย่างหนึ่งคือจอร์แดนวิศวกรวัย 84 ปีที่เคยกลัวการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเพราะภูมิแพ้ตามฤดูกาลของเขาละอองเกสรในอากาศจะกระตุ้นอาการรุนแรงทำให้เขาต้องหยิบกระดาษทิชชู่ตลอดเวลาและทำให้ยากอต่อการเพลิดเพลินกับกิจกรรมตามปกติของเขาอย่างไรก็ตาม หลังจากรับเอากิจวัตรสุขอนามัยจมูกประจำวันที่มีการล้างด้วยน้ำเกลือและการสูดไอน้ำจอแดนสามารถหายใจได้อย่างอิสระมากขึ้นและเพลิดเพลินกับการตีกอล์ฟโดยไม่ถูกรบกวน จากการจามหรือการคัดจมูกอย่างต่อเนื่องอาการภูมิแพ้ของเขาลดลง อย่างมากและเขารู้สึกสบายตัวมากขึ้นตลอดทั้งวันเพลิดเพลินกับกิจกรรมกลางแจ้งโดยไม่ต้องกังวลด้วยการเพิ่มนิสัยง่ายๆ 2-3 อย่างเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณคุณสามารถมั่นใจได้ว่าโพรงจมูกของคุณยังคงสะอาดและการหายใจของคุณยังคงราบรื่นการดูแลจมูกเป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องการคัดจมูกและการบรรเทาภูมิแพ้แต่ยังปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณไม่ว่าจะเป็นการตื่นขึ้นมาสดชื่นหลังจากการนอนหลับที่ไม่ถูกรบกวนหรือเพลิดเพลินกับวันของการทำกิจกรรมทางกายโดยไม่ถูกรบกวนจากการคัดจมูกการดูแลโพรงจมูกสามารถสร้างคอว หามแตกต่างอย่างมากในความรู้สึกของคุณ 5. สะดือแหล่งซ่อนแบคทีเรีย สุดท้ายมาพูดถึงหนึ่งในส่วนที่ถูกละเลยที่สุดของร่างกายเมื่อพูดถึงสุขอนามัยสะดือมันง่ายที่จะลืมแต่การวิจัยแสดงให้เห็นว่าสะดือสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียหลายสิบสายพันธุ์สภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและชื้นรอบสะดือทำให้มันเป็นสถานที่เหมาะสำหรับแบคทีเรียที่จะเจริญเติบโตเมื่อเวลาผ่านไปหากบริเวณนั้นไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างถูกต้องแบคทีเรียสามารถสะสมได้นำไปสู่กลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์การระคายเคืองและแม้แต่การติดเชื้อในขณะที่มันง่ายที่จะมองข้ามสะดือว่าเป็นเพียงรอยบุ๋มเล็กๆบนร่างกายการละเลยการดูแลมันอาจมีผลต่อผิวหนังและสุขภาพโดยรวมของคุณเฮเลนพยาบาลเกษียณวัย 75 ปีเรียนรู้ถึงความสำคัญของสุขอนามัยสะดือด้วยวิธีที่ยากลำบากเธอไม่เคยคิดมากเกี่ยวกับการทำความสะอาดบริเวณนี้แต่ระหว่างการตรวจสุขภาพประจำเธอพบการติดเชื้อเล็กน้อยในสะดือของเธอการติดเชื้อนี้เป็นผลมาจากการสะสมของแบคทีเรียที่ไม่ได้รับการสังเกตมานานเกินไปหลังจากตระหนักถึงความสำคัญของการใส่ใจส่วนนี้ของร่างกายเฮเลนเริ่มทำความสะอาดสะดือของเธอเป็นประจำภายในระยะเวลาสั้นๆการติดเชื้อก็หายไปและเธอได้รับการเตือนว่าการรักษาความสะอาด ในทุกส่วนของร่างกายนั้นสำคัญเพียงใดแม้แต่ส่วนที่เรามักมองข้าม การทำความสะอาดสะดือเป็นเรื่องง่ายแต่มีประสิทธิภาพเริ่มต้นด้วยการใช้ผ้าขนหนูนุ่มและน้ำอุ่นเพื่อทำความสะอาดบริเวณนั้นอย่างเบามือสิ่งสำคัญคือต้องเบามือเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองเนื่องจากผิวรอบสะดืออาจบอบบางหากสะดือของคุณลึกเอียงตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อให้น้ำไหลออกตามธรรมชาติ วิธีนี้จะช่วยให้แน่ใจว่าบริเวณนั้นได้รับการทำความสะอาดอย่างถูกต้องเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมซับบริเวณนั้น ให้แห้งเบาๆเพื่อป้องกันความชื้นตกค้างความชื้นสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ดังนั้นการรักษาบริเวณนั้นให้แห้งจึงสำคัญต่อการรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพในขณะที่การทำความสะอาดสะดืออาจดูเหมือนเป็นงานเล็กๆแต่มันสามารถมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขอนามัยโดยรวมของคุณด้วยการเพิ่มขั้นตอนง่ายๆนี้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณคุณสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อกลิ่นและการระคายเคืองที่ไม่พึงประสงค์การใช้เวลาสักครู่เพื่อใส่ใจส่วนที่ซ่อนอยู่นี้ของร่างกายสามารถสร้างความแตกต่างที่เห็นได้ชัดในความรู้สึกและความมั่นใจในสุขอนามัยของคุณแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างถึงตอนนี้ เราได้สำรวจ5ส่วน ของร่างกายที่มักถูกละเลยลิ้นเท้ารักแร้โพรงจมูกและสะดือที่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของเราด้วยการใช้เวลาเพิ่มเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันเพื่อดูแลบริเวณเหล่านี้คุณสามารถป้องกันความรู้สึกไม่สบายปรับปรุงสุขอนามัยและท้ายที่สุดยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณบางทีอาจเป็นการทำความสะอาดลิ้นเพื่อให้ลมหายใจสดชื่นให้การดูแลที่เท้าของคุณสมควรได้รับหรือใส่ใจมากขึ้นเกี่ยวกับสุขอนามัยจมูกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้สามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งสำคัญที่ได้จากที่นี่คือนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เมื่อปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้เราอยากได้ยินจากคุณมีสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ที่คุณจะเริ่มรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณคืออะไร แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นด้านล่างและอย่าลังเลที่จะแบ่งปันเคล็ดลับและประสบการณ์ของคุณหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็นกดปุ่มถูกใจและแชร์วิดีโอนี้กับคนที่สามารถได้รับประโยชน์จากเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆเหล่านี้และอย่าลืมสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาแบบนี้ในอนาคตการสนับสนุนของ องค์คุณมีความหมายต่อเรามากขอบคุณที่รับชมและขอให้มีชีวิตที่สุขภาพดีและมีความสุขยิ่งขึ้น